กราบสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนนะครับมาลงมอด เพิ่มความสมจริงให้กับ ตัวเกมนะครับผมก็ จะเป็นมอดที่ชื่อว่า World of Variety กับ Dispatch of Variety นะครับผมก็แนะนำให้ลง2ตัวนะครับผม ตัวแรกเนี่ยมันจะมี เพิ่ม NPC ครับแล้วก็พวกพฤติกรรม NPC เนี่ยที่ใหม่ๆเข้ามา อย่างอันเนี้ยผมเจอนะครับผมไปมาแล้ว มีนะครับมันเป็นผับอะครับ คาสิโนพวกอะไรครับรีสอร์ท อย่างพวกชาวแก๊งเนี่ยก็จะมีนะครับผมเพิ่มเข้าไป ไอพวกนี้ผมก็เจอครับมีนะครับ confirm แล้วก็ NPC ถือร่มเวลาฝนตกนี่ก็มีครับ ไอ้เจ้านี่นักข่าวสัมภาษณ์อะไรผมยังไม่เจอนะครับผมยังไม่เจอ ก็ลองสำรวจดูนะครับผมว่าน่าจะมีแหละแต่ว่าเขาจะมีเฉพาะจุดของเขาแหละผมยังไปหาไม่เจอ อย่างเงี้ยมีครับมี เนี่ยถือของก็มี ครับมีครับ แล้วก็ ตำรวจปั่นจักรยานนะครับแถวชายหาดก็จะเป็นหน่วย SPD นะครับผมก็ ปั่นจักรยานอยู่แถวชายหาดทะเลครับก็มีครับผมพวกนี้ พฤติกรรมของพวกตัวละครนี้ถืออาวุธออกอาวุธนี่ก็มีครับ แท็กซี่นี่ผมยังไม่เจอนะครับผมแท็กซี่ลักษณะแบบนี้ผมยังไม่เจอ โอเคครับผมต่อไปครับมาดู Dispatch of Variety นะครับผมก็จะเป็น เพิ่มตำรวจครับผมพวกตำรวจพวกเครื่องแบบอะไรเงี้ยมา พวกรถยานพาหนะอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาลงกันเลย ก็ให้ทุกคนนะครับทำการดาวน์โหลด World of Variety เวอร์ชัน10.1 ตัวนี้ก่อนเลยนะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลย แล้วก็ดาวน์โหลดตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาที่ตัวที่2ครับ Dispatch of Variety ครับ ก่อนแนะนำให้ลง2ตัวเลยครับก็จะได้แบบสมจริงไปเลยทั้ง NPC ในเมืองแล้วก็ตำรวจ ก็ให้ดาวน์โหลดได้เลยครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ 2 แฟ้มนี้นะครับ ก็จะเป็น World of Variety กับ Dispatch นะครับ of Variety นะครับ ผมก็ให้ทำการนะครับ แตกไฟล์ทั้ง 2 ไฟล์นี้แตกไว้เลยครับ แล้วก็ผมจะลบไฟล์ 2 ตัวนี้ทิ้งไปซะนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราทำการลง World of Variety เวอร์ชัน10.1 ก่อนนะครับ ลงง่ายๆเลยครับผม จะเป็นแฟ้ม OIV ตรงนี้ครับ ก็ให้ทุกคนนะครับ เปิด open iv ขึ้นมาครับ รอโปรแกรม Start ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายกันนะครับ ในแฟ้ม World of Variety 10.1 เนี่ย ออปชันเสริมเนี่ย เพื่อนๆจะเอาไม่เอาก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ผมก็จะมี save game นะครับ 1.6% กับ 100% game save แล้วก็ No Umbrella ก็คือ ไม่มี NPC ไม่ต้องให้ NPC ถือร่มครับ แต่ว่าผมไม่ลงครับพวกนี้ ก็ให้ทุกคนนะครับ สนใจแฟ้มนี้แฟ้มเดียว WOV ตัวนี้ครับ แฟ้ม OIV ตัวนี้ จากนั้นนะครับให้ทุกคนนะครับมาที่ open iv ครับ เปิด Edit Mode ทุกครั้งนะครับ ก่อนการลงมอด จากนั้นนะครับ ให้ทุกคนนะครับมาที่ Tool ครับ หรือไม่ก็กดตรงนี้ตามผมเลยครับนะครับ Open Package Installer ครับ กดเลย แล้วก็ให้ทุกคนนะครับไปที่แฟ้ม ที่ทุกคนดาวน์โหลดมอดมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ เนี่ยครับ แฟ้มWOV ครับ ก็ ให้ทุกคนนะครับทำการกดเปิดแฟ้มตัวนี้ได้เลยครับ มันจะให้เราติดตั้ง World of Variety นะครับ ผมก็กด install ตรงนี้ครับ ผมจะติดตั้งที่โฟลเดอร์ mod นะครับผม เพราะว่า ผมเนี่ยลงเกมใหม่ 3 รอบแล้วครับ เพราะว่า มัน mod มันไม่ค่อย support กับเวอร์ชั่น ใหม่ๆครับผม บางตัวมันก็ตกไปแล้วเงี้ยเขาก็ไม่ได้แก้มาให้เรา เวลาเราลงไปเงี้ยก็หาจุดข้อผิดพลาดไม่ได้ มันก็ต้องลบเกมใหม่แล้วก็ลงใหม่เลย แต่ผมจะใช้วิธีนี้ก็คือลงไว้ที่โฟลเดอร์ mod ครับ เวลาเราลงที่โฟลเดอร์ mod เนี่ยข้อดีของมันก็คือว่า เวลาเกมเราลง mod อะไรใหม่ๆไปเงี้ยแล้วเกมเรามันเกิดมีปัญหาเงี้ยครับ เกิดเด้ง เกิดหลุด เกิดข้อผิดพลาดต่างๆนานาเนี่ยเราสามารถครับ ไปลบ โฟลเดอร์ mod ครับใน open iv หรือที่แฟ้ม GTA V ของเราได้เลย แล้วก็แค่ลง mod ใหม่แค่นั้นเองไม่ต้องไปดาวน์โหลดหรือติดตั้งเกมใหม่ แต่ผมก็สำรองไฟล์เกมนะครับผม แต่ว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธี ที่ดีครับสำหรับ ที่เราจะต้องไม่ต้องไปสำรองไฟล์เกมแล้วก็ ลงใหม่ครับผมก็แค่ลบโฟลเดอร์ mod แล้วเราก็ทำการลงโฟลเดอร์ mod ใหม่ก็เล่นได้ครับแล้วก็ค่อยๆไล่ลง mod ใหม่ไปเหมือนเดิม โอเคครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงละก็เดี๋ยวจะกินเวลาคลิปนี้ไปซะยาวผมพยายามจะทำคลิปให้มันสั้นนะครับผมก็ให้ทุกคนนะครับกดเลือกลงที่โฟลเดอร์ mod นะครับอันนี้ผมแนะนำนะครับ แล้วก็กด install ตรงนี้อีกทีหนึ่ง รอมันติดตั้งครับใช้เวลาหน่อยนะครับผม เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทำการกด close ไปครับ จากนั้นนะครับจะเป็นอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว Dispatch of Variety นะครับแฟ้มมันจะเป็น DV430 นะครับผมก็กดดับเบิลคลิกเข้าไป จากนั้นนะครับก็เนี่ยครับแฟ้มนี้เหมือนเดิม option เนี่ยไม่ต้องไปสนใจนะครับก็เอาเป็นตัวนี้เลยตัวหลักเลย ก็ให้ไปที่เหมือนเดิมครับมาที่ตรงนี้ครับไอ้รูปฟ้าแดงเขียวเนี่ยกดไปเลย แล้วก็ ไปที่โฟลเดอร์ที่เราดาวน์โหลดไว้ก็จะเป็นโฟลเดอร์ครับนี่ครับ DV430 แล้วก็แฟ้มนี้เลยแฟ้มหลักมัน กด install ไปเลย โฟลเดอร์ mod install รอมันติดตั้งนะครับผม โอเคครับผมติดตั้งเสร็จเรียบร้อย เท่านี้ก็เป็นการลง mod World of Variety กับ Dispatch of Variety เสร็จเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมกันในเกมเลยนะครับ โอเคครับผมเมื่อเข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะลองไป test mod World of Variety กับ Dispatch of Variety นะครับผม ว่ามันติดไหม ก็เดี๋ยวจะขอวาร์ปไปกลางเมืองหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลอง test mod Dispatch of Variety นะครับก็จะเป็นพวกตำรวจนะครับแล้วก็พฤติกรรมของตำรวจ หลายๆอย่างนะครับผมเดี๋ยวจะลอง เพิ่มดาวดู ก็จะมีตำรวจขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับผม ก็จะมีตำรวจผู้หญิงนะครับเพิ่มเข้ามา ต่อไปนะครับเดี๋ยว3ดาวดู ก็จะมีตำรวจที่เป็นแบบนายอำเภอนะครับผมพวกใส่หมวกอะไรเงี้ย แล้วก็รถยุทโธปกรณ์ก็จะเปลี่ยนไปด้วยแอนิเมชันต่างๆก็จะมีนะครับผมฮอก็จะเป็นฮอสีขาวๆนะครับผม ก็จะมีพวกตำรวจใส่ชุดกงชุดเกราะนะครับผมก็ถือว่าลงมอสสำเร็จนะครับ เห็นว่ามันจะมีแอนิเมชันอะไรด้วยแบบมีเพื่อนมาลากกันเนี่ยครับเดี๋ยวจะลอง หาดูนะครับผมเดี๋ยวจะลองเพิ่มเป็น4ดาวดูครับ4ดาวก็จะมีหน่วยคอมมานโดนะครับผม แล้วก็พวก FBI นะครับผมก็เพิ่มเข้ามาให้ นี่นะครับผม ก็จะมีแอนิเมชันนะครับที่มันช่วยพยุงกัน แล้วมันก็ปล่อยเพื่อนตาย <laughs> ส่วนมอสเลือดนะครับ <laughs> ผมได้ลงไว้นะครับไอ้มอสเลือดนี่ไม่เกี่ยวนะครับผมใช้มอสเลือด 4K นะครับผมก็แบบเลือดแบบเต็มพื้นสะใจสะใจอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะลองไปดูตำรวจ กลางเมืองกันนะครับ ตำรวจในเมืองนะครับผมก็จะเป็น ผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะมีพวกนอกเครื่องแบบครับที่เข้ามาด้วยFBI ก็มาโอ้โหนี่ครับผม ที่เพิ่มเข้ามา ไม่รู้ว่าหน่วยไหน ต้องรอดูครับเดี๋ยวรอมันลอยตัวลงมาก่อนแต่ FBI เนี่ยเพิ่มเข้ามาครับ ก็เปลี่ยนเครื่องบินแล้วก็เป็นพวกหน่วยสวาทที่เข้ามา แล้วก็จะเป็นรถแบบตำรวจรถตำรวจแต่งนะครับผมก็โอ้โหสวยเลยครับผมรถพวก FBI ดูหน่วยนี้ครับว่าเป็นอะไรเป็นทหารนะครับผมโอเคครับพวกทหารเนี่ยก็จะเข้ามาด้วย โอ้โหสุดยอดครับมอนนี้
Chain headshot. Double kill. Triple kill. Mass kill.
นี่ครับแล้วก็จะมีพวกรถหุ้มเกราะติดปืนนะครับเข้ามาด้วย นี่ครับก็เป็นพวก NPC พวกถือกระเป๋าถือถุงผ้านะครับผม นู่นครับผมเจอแล้วครับตำรวจขี่จักรยาน นี่ครับผมตำรวจขี่จักรยานของเรา โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับการ test mod ทั้ง2ตัวนะครับก็ ถือว่าลงสำเร็จเสร็จสมบูรณ์นะครับผมก็ สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรเพิ่มนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนลงให้ แล้วก็ ช่วยกดติดตามกดถูกใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนั่นเองนะครับผมก็ผิดพลาดประการใด หรือเสียงอาจจะได้ยินไม่ชัดหรือเสียงดังเกินไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ